ไปกันที่แม่ฮ่องสอนค่ะ ตอนนี้เขาบอกว่าจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะคุณผู้ชมก็เตรียมที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยว หลังจากที่สถานการณ์การแพร่ระบาดในพื้นที่นั้นไม่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่สะสมมาเป็นเวลาหลายวันแล้วค่ะ ทางด้านของผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวในอำเภอปายนะคะ ก็ได้มีการร่วมประชุมกับนายสิทธิชัยจินดาหลวง ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ เพื่อจะเตรียมแผนการเปิดการท่องเที่ยวของอำเภอปาย มาตรการดูแลการท่องเที่ยวอย่างเป็นระบบนะคะ ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ มีนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวทั้งระบบตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำเพื่อจะให้เกิดการสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการ รวมถึงชุมชนต่างๆ แล้วก็แนวทางในการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ซึ่งจะมีการสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับกลุ่มผู้ประกอบการ และประชาชนในพื้นที่ค่ะ
ขณะที่ผู้ประกอบการธุรกิจที่พักร้านอาหารสถานประกอบการธุรกิจการท่องเที่ยวครอบคลุมหมดเลยนะคะได้เสนอแนวทางการพัฒนาอำเภอปายให้มีศักยภาพด้านการท่องเที่ยวค่ะทั้งการสร้างจุดแลนด์มาร์คใหม่ๆตามแหล่งท่องเที่ยวในอำเภอปายก็จะมีทั้งการพัฒนาสะพานประวัติศาสตร์ท่าปายโอ้โหใครไปใครมาต้องไปถ่ายรูปเลยที่นี่นะคะเป็นจุดเช็คอินยอดฮิตเลยโดยจะมีการพัฒนาศักยภาพด้านการท่องเที่ยวควบคู่มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด
ใช่ค่ะ
สิบเก้า อีกด้วยค่ะ